ครับครับรู้เปล่าวันนี้พี่ใส่เกงในสีอะไรเฟิร์สวันนี้พี่ใส่เกงในสีอะไร
ฮะ
วันก่อนใครที่ยังไม่ได้กดรับอาวุธอันนี้ฟรีตอนที่เขาให้เข้ามา login รับนะบอกเลยว่าพลาดมากเพราะว่าถ้าเกิดอยากได้มีติด ID ไว้นะคะตอนนี้คิดว่าอีกไม่นาน GM น่าจะเอามาขายนะคะในรูปแบบของเพชรเนาะอันนี้จะเป็นช่วงกิจกรรมรวมกิจกรรม The Item ฟรีนะคะก็คือแค่เข้ามา login หรือเข้ามาเล่นนะคะเขาก็จะมีกิจกรรมให้ทุกคนมาเช็คกิจกรรมตรงนี้ดีๆว่ากิจกรรมไหนจะเข้ามาเมื่อไหร่อะไรยังไงนะของแจกเยอะมาก airboard ก็สวยเดี๋ยวจะมีคาตานะแล้วก็กระทะมาอีกก็ไม่รู้ว่าจะสวยไหมต้องรอดู
Okay.
แล้วก็มี skin นั่นนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายทุกคนแล้วก็อันนี้ login 7 วันนะคะจะได้ skin รถบิ๊กฟุตสีม่วงใครที่ไม่มีเวลาเล่นแค่กดเข้าเกมมา login ตรงหน้านี้ก็พอแล้ววันละไม่กี่นาทีเองนะคะ กดมาของฟรีเก็บไว้สะสมไว้กิจกรรมชุดเกรียน โอ้ชื่อชุดนี่แบบอ๋อชุดคีย์บอร์ดแมนนะคะนักสู้สายเกรียนนั่นเองนะคะโอ้โห GM แอบว่าเราปะเนี่ย <laughs> มาดูของก่อนดีกว่าเป็นกล่องนะคะกล่องนักสู้สายเกรียนชุดนี้ยังไม่มีเข้ามาในเกมเป็นชุดใหม่นะทุกคนให้ดูทรงผมเป็นทรงผมแบบนี้แล้วก็มีเชือกมัดด้วยน่ารักอยู่ส่วนแว่นตา accessory ก็จะเป็นนี่แว่นตาแล้วก็มีไมค์ทำไมต้องใช้ไมค์2อันถามก่อนไมค์2อันเพื่ออะไร เสื้อนะคะเสื้อก็จะมีผ้าคลุมด้านหลังแบบนี้ด้วยกางเกงกางเกงก็จะมีคีย์บอร์ดด้วยสมชื่อชุดจริงๆเกรียนคีย์บอร์ดรองเท้าก็จะเป็นอีแตะนะคะแต่เป็นแตะแบบแตะหนังคุณภาพดีนิดนึงแล้วก็ชุดเซตอันนี้จะก็ยังไม่มีนะเป็นเซตเสื้อชุดฉลามนะคะของผู้ชายส่วนชุดผู้หญิงอันนี้จะมีแล้วเด้อมาดูการแลกเปลี่ยนก่อนถ้าสมมติว่าเราอยากได้ชุดนี้เนี่ยชุดผู้ชายก็จะหมดไปประมาณ100โทเค็น100โทเค็นแล้วก็ถ้าเราจะเอาชุดแบบกระจุ่มกระจิ๋มอันนี้อีกก็รวมกันเป็น200โทเค็นมาดูกันว่า200โทเค็นทุกคนเราจะหมดไปกี่เพชรซึ่งกล่องอันเนี้ยมันกล่องละ25เราซื้อ40กล่องเนี่ย850เพชรเพราะเราได้ส่วนลด150ด้วยดีใช่ไหมล่ะโอเคเดี๋ยวพี่จะสุ่มเลยนะทุกคน40กล่องไม่รู้ว่าจะได้ครบ200โทเค็นหรือเปล่าสุ่มแบบคนไม่เกลือตอนเช้านี่โอ้โหไม่เกลือนะมี10อันเนี้ย10แต่อันเนี้ย1อันที่อยู่ตรงเนี้ย1กล้องมันบังเอ้ยได้เสื้อมาอันนึง ได้กระเป๋าอุ้ย ได้ชิ้นส่วนมา40 กล่อง850เพชรของเรา ได้ทรงผมมาละ ได้กางเกงอันนี้มาละจะก็ลืมไปเนาะว่าในกล่องมันมีโอกาสเปิดได้ชุดเนาะแต่มันไม่ได้ทั้งชุดเลยแต่มันได้ทีละส่วนนะคะ ก็ให้มันครบ100โทเค็นก็พอแต่ตอนนี้เรามี53ละ
Okay.
เราซื้อสัก30พอไหมเนี่ย อ่ะรอบนี้30อุ้ยน่าจะได้ครบแล้วแหละเนี่ย เราใช้ไปทั้งหมด70กล่องได้มา100โทเค็นแล้วก็ได้ชุดมาแล้วด้วยแต่ว่า2อันนี้ไม่เอาก็ได้ไม่เป็นไรสำคัญสุดคือชุดนี้ ชุดผู้ชายนี้เราหมดไปทั้งหมด 1,500 เพชรนะ เอ้ย ดูเป็นคุณลุงดีไหม ดีจะรู้สึกชอบ เฮ้ยพี่เพิ่งเห็นว่าไอชุดเกรียนเกมเมอร์เนี่ยกางเกงในมันโผล่ด้วยกางเกงในสีชมพูด้วย ครับรู้เปล่าที่พี่ใส่เกงในสีอะไร
ทีมโพ
เอ้ารู้ได้ไงวะ
นี่ไงมันมองเห็นอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวถามเฟิร์สวันนี้พี่ใส่เกงในสีอะไร
ฮะ
ไอ้เฟิร์สมันยังไม่ชิน ครับมันชินละพี่ใส่สีอะไรดูดิ โอ้ทำตัวไม่ถูกทุกคนดูละ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ขอดูดาวนะ
แล้วใครมันอยู่ใต้บ้านผมวะ
เพื่อนเปล่าเพื่อนเปล่าเห็นอยู่ด้วยกันหลายคนเฮ้ยไม่ใช่ละครับ
ให้
เขาอยู่คนเดียว
นู่นนู่นแคปอยู่นู่นเลย
อยู่ลำพังด้วย เปล่าเวฟเปล่า
อุ้ย
เอ้าเรียบร้อยเอ้าเรียบร้อย
เอา เอาแล้วผมโดดมาแล้ว
เอ้าเดี๋ยวพี่แวะชุบ
ดีๆไปหมดเลย ของดีๆไปหมดเลย
อุ้ย ที่ชุบที่ชุบที่ชุบนี่ น้องหันมาเอาตัวที่ชุบดิ
นอนดิน้องนนท์นนท์ไปเอาดิข้างล่างอ่ะดูไปเอาเลยนนท์
มันมีกี่ตัวน่ะ
มันมีหลายตัวอยู่
เดี๋ยวเนาะ
น้องตัวที่ชุบมันวิ่งไปแล้วตัวที่อยู่ตรงที่ชุบอะ วิ่งเข้าไปสุสานนี่หว่า
มาคุณตี้พี่คุณตี้คุณตี้
โอเคเดี๋ยวพี่ชุบ
นนท์ไม่ใจว่ะน้องนนท์โดดลงไปเลยนนท์
โอเค แล้วมันอยู่ไหนนะ
อยู่ข้างล่างบ้านเนี่ยที่เดิมเลยมันเก็บของพี่แล้ว
อ๋อ
สองตัวนนท์
อุ้ยมัน
นนท์ไม่ต้องไปนนท์
มีคนมาหาพี่ว่ะ
รอเลยเนาะยืนรอหน้าต่างดิเรียบร้อย
นนดึงไว้ให้หน่อยดึงไว้ให้หน่อย
ใจเย็นพี่ใจ ได้พี่ได้
อีก
ดึงไว้น้องดึงไว้ดึงไว้
15 วิ15 วิแป๊บนึง
มาดิ
เอ้ยสุสานมีตัวนะเพื่อน
มันไม่ใจเหมือนประเทศอ่ะ
สุสานมีไอตัวก๊อตจิอยู่น่าจะเพื่อนมันอะ
อืม ไปแล้วไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วไปแล้ว
เองต้องมาเรียนวิชากับพี่ละ ไปไหน
ไปหาเก็บปืนสิ
เองต้องมาเรียนวิชาพี่เยอะละ
แอดผมมีเต็ม ที่ไม่สอนไง
ไม่พี่ไม่สอนนี้นะเว้ยพี่สอนเข้าอย่างเดียว เนี่ยข้างเต็มเลยนนท์
ตรงพี่ตีหนึ่งนะ
อุ้ยสไน
ตีหนึ่งหรือสองตัวไม่รู้ ทำไมมันไม่เข้ามา
จะตายจริงไงไอ้นนท์จะตายจริง
นนท์นนท์ออกมานนท์ ดาว
สวยมาดิ
มาดิ เพลงเพลงน้องเพลงเพลง
มาดิ ดาว มาดิเก่งจังพวกคุณ
วู้ ตายตายตายตรงพี่ตาย คนหน้าพี่
เห็นละเห็นละ มาแนวมาแนวข้างล่าง เอ้ยหัวไม่แตกวะหนู
ว้าว
เอ้าเรียบร้อย
แล้วพี่ดาวแล้วพี่ดาวแล้วข้างบนดาวแล้ว
ตรงพี่ตัวดึง
เอ้ยนนท์ไปชุบจัดดิไปนั่งชุบดินนนท์
ครับผมครับครับครับ
วิ่งไปชาร์จอย่างเท่เลยชาร์จนี่บอกเฮ้ย
เอารถดีกว่าวะ
กำเนิดใหม่จัดมินเต็มตัวเลยพวกนี้
ดี
เดี๋ยวรู้ เฟิร์สตรงไหน สลิงเหรอ
โอ้ยเอ้า
ข้างหลังข้างหลังบนเขาบนเขา
บนหินตรงหินพี่เขา มันจ่อไอ้บอ
ผมเองผมชุบเองผมมี20 เหรียญ ผมเป็นหมอเกมเนี้ย
ชุบได้ชุบได้น็อกละ โอ้กระสุนหมด
เออ
มันเป็นหน้าที่ยังไงมันเป็นหน้าที่พี่
จริงฮะ
น้อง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 มันมาหาพี่น้องมันมาหาพี่
มีใครเอาไอ้วอลไหมครับ
นนนนนนนทั้งพี่นน
เจพี่
โอ๊ยนนนนตายกูตายกูตายนนยัง
ยังพี่ยังมันมาแล้ว ยังเจ็บมากพี่จัด
พี่เจ็บ
ดาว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 
สวย สวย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 มีอีกมีอีก แทบยิงก่อนน้อง
ไม่หรอก
มิกมิกไอ้นนโดนไอ้นนโดน สวยยิงหลังได้ครับยิงหลังได้ ตรงนี้ยังไม่ชุบนะ สวย
พี่
เจ้าใครเจ้าใครหื
เรียกว่าแผนลอกล่อ แผนลอกล่อ
แล้วก็คือมาแค่นี้นะที่เหลือให้เพื่อนไปชุบอีก โอ้เกือบตาย <laughs>
ก็ถ่ายว่าไฟ
เพราะพันยาก่อนก็ได้
จะดาวพี่ ดาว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 
สวย
ดาวแล้วน่ะใช่ไอ้เฟิร์สนั่นแหละดาวแล้วน่ะ
โดนบาเลตตรงไหนไม่รู้พี่ ได้ชุบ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 ได้ บาเลตนะพี่บาเลตนะ ตรงไหนไม่รู้อะ
ตรงไหนวะตรงไหนเขาเจาะข้างหน้า
เออกลัวไปเร็ว
ไปดีกว่า
อยู่ไม่ได้
คนคะ ศพมีไว้ให้เก็บเก็บให้หมด ไอ้วอโคตรเยอะอ่ะเดี๋ยวมันเกิดมาเก็บอีกอ่ะไอ้พวกเนี้ย
โอ้โหไอวอลโคตรเยอะเลย
ในบ้านมีนนท์
ดาวพี่ดาวดาวดาว
VSS รัวๆเลย
หลังเนินพี่เนินเนินเนิน
เนี่ยอะไรเว้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
นอนเดี๋ยวพี่จัดการในบ้านให้
เต็มเลยพี่
ในบ้านดาว
ใช่ อู้เต็มเลยว้าไปเร็ว
กำลังไปหาสี่ตัวท้ายแล้ว
เนินก็มีพี่บ้านโรงพยาบาลก็มีพี่
โอเค
โอ้เจาะไม่เลิกไปแล้ว
โรงเรียนก็มีนะน่ะ
วายกลัวไปเร็วจื้อ
เนินน็อกยัง
ยังพี่มัน
เนินคนละตี้นี่
ยิงไม่ได้ ครับ จะดาวพี่จะดาวจะดาว
ดาวดาวดาว
ซ้ายเจ็บนะ
ในบ้านดาวหนึ่งแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้ายพี่ซ้าย เอาลึกนะพี่
ตาย
หมด
สวยสวยสวย
ตี ให้มันได้อย่างนี้สิ